สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูป้าต่ายกับเทคนิคการสอนซูโดกุสำหรับเด็กเล็กกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เรามากับรูปภาพที่เป็นภาพสัตว์เลี้ยง เวลาที่เราสอนเด็กเล็กๆเด็กอนุบาลเนี่ยสอนจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเขาสิ่งที่เขาเคยเห็นเคยรู้จักก็จะเป็นเรื่องดีนะคะสำหรับเด็กนะคะเข้าใจง่ายขึ้น สำหรับวันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ การสอนเด็กๆกติกาเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะสอนให้เขารู้จักกติกาก่อนว่า เราจะต้องมีสัตว์อยู่ สี่ชนิดที่แตกต่างกันนะคะให้เขาบอกก่อนว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะสี่ชนิดให้เขาเรียงให้ดูก่อนก็ได้นะคะว่ามีอะไรบ้างเขาก็จะบอกได้ว่ามี หมูมีไก่มีเป็ดและก็มีแมวใช่ไหมคะ อธิบายว่าจะต้องเรียงสัตว์ทั้งสี่ชนิดนี้นะคะนะในแถว ทุกแถวเลยจะต้องมีสัตว์ที่แตกต่างกันทั้งสี่ชนิด นะทุกแถวเลย ทุกแถวในแนวตั้งหรือเรียกว่าคอลัมน์เนี่ยนะคะ นะทุกคอลัมน์เนี่ย จะต้องมีสัตว์ทั้งสี่ชนิดและทุกห้องนะคะทุกห้อง ทุกห้องเล็กๆเนี่ยจะต้องมีสัตว์ที่แตกต่างกันสี่ชนิด ว่าแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะอันนี้ สังเกตที่เห็นง่ายที่สุดเลยก็คือกลุ่ม นะคะกลุ่มเนี้ย หรือว่ากลุ่มนี้ก็ได้นะคะ จะเห็นว่ามีสัตว์ที่แตกต่างกันสามชนิดแล้วใช่ไหมคะ ให้เขาตัดสินใจว่าเหลืออะไรนะที่เขายังไม่เห็นนะสมมุติเราเล่นหน้าต่างนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะตอบ เราได้โดยการดูนะคะดูจากสิ่งที่เขาเรียงไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นแล้วแหละว่าสิ่งที่หายไปก็คือเป็ดนะคะเมื่อเขาตอบได้ว่าเป็นเป็ดนะคะให้เขาทากาวแล้วก็แปะ เป็ดลงไป ถามเขาด้วยนะคะว่าทำไมจะต้องเป็นรูปเป็ดด้วยล่ะนะคะเขาอาจจะตอบว่า ก็มีหมูแล้วมีแมวแล้วมีไก่แล้วเหลือเป็ดอย่างเดียวเลยที่ยังไม่ได้เติมลงไปนะ สิ่งที่ขาดหายไปก็คือเป็ดนะคะเมื่อเขาตอบได้แล้วก็ ทากาวแล้วก็แปะลงไปค่ะช่องนี้ก็จะเติมเป็ดลงไปใช่ไหมคะ แล้วห้องนี้ล่ะคะแนะนำจากสิ่งที่ง่ายนะคะ เด็กก็จะดูแล้วแหละมีเป็ดมีหมูมีไก่สิ่งที่ขาดหายไปก็คือ อ่า สิ่งที่ขาดหายไปคืออะไรในห้องนี้ คือแมวใช่ไหมคะถ้าบอกได้แล้วว่าเป็นแมวก็ทากาวแล้ว แปะลงไปค่ะเด็กสามารถ แปะกาวได้เอง นะคะทากาวได้เองแล้วก็แปะลงได้เองนะคะ ต่อไป คราวนี้ วิธีสอนนะคะจะสังเกตว่าโหแต่ละห้อง ถ้าเราดูในแต่ละห้องไม่รู้จะแปะอะไรลงไปเลยเพราะว่าแต่ละห้องเหลือ ห้องละสี่ภาพเหมือนกันเลยแปะมั่วๆได้ไหมเด็กบางคนตัดสินใจแปะมั่วๆเลยไม่มีหลักการแปะลงไปเลย ไม่ได้นะคะเราเริ่มสอนนะคะเริ่มสอนต้องทำให้เขาเข้าใจไปเลยนะคะแนะนำวิธีดูนะคะแนะนำวิธีดูอย่างเช่นจะดูใน คอลัมน์หรือว่าแถวในแนวตั้งเนี่ยนะคะบางคนก็เรียกว่าแถวแนวตั้งนะคะจริงๆก็เรียกว่าคอลัมน์ได้เลยนะคะหรือว่าดูแถวในแนวนอนนะคะ เรามาดูกันถ้าเราดูแถวในแนวนอนแนะนำเขายังไงดีถ้าดูแถวในแนวนอนก็ถามเขาว่า เหลืออะไรบ้างนะคะเหลืออะไรบ้างมีเป็ดมีแมวแล้วเหลืออะไรที่จะต้องเอามาใส่ตรงนี้ เมื่อเด็กพิจารณาอาจจะให้เขาดูจากในนี้ก็ได้เอ๊ะมันต้องเหลืออีกสองตัวนี้แน่นอนแต่จะเอามาใส่ตรงนี้ นะสองตัวนี้ที่หายไปก็คือหมูกับไก่ใช่ไหมคะแต่เราจะมาใส่ตรงนี้โดยไม่ซ้ำกับข้างล่างด้วยนะ เลือกมาเลยหมูกับไก่ หมูกับไก่ ถ้าเขาวางถูกแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องอ่า ไปว่าอะไรเขานะคะ นะให้เขาตัดสินใจเลยถ้าเกิดมีการวางสลับที่ เพราะบางคนเด็กบางคนเนี่ยคิดรวบยอดได้แล้วบาง คือเขาวางได้เลยเพราะเขามองจาก ข้างล่างใช่ไหมคะแต่ถ้าบางคนที่วาง สลับที่แบบนี้นะเขาตัดสินใจแบบนี้นะก็ แนะนำเขาได้เลยนะคะว่าถ้าหนูวางแบบนี้นะเห็นไหมไก่ก็ซ้ำกับไก่จะทำให้แถวเนี้ยมีสัตว์เพียงสามชนิดนะแล้วดันมีไก่สองตัวซะด้วยนะคะแล้วก็จะมีหมูสองตัวอีกซึ่งมันจะไม่ครบใช่ไหมเพราะว่าแต่ละ คอลัมน์เนี่ยเราจะต้องการให้มันมีสี่ชนิดแตกต่างกันใช่ไหมคะ เอาแนะนำเขาเมื่อเขาสมมุติว่าเขาทำถูกอย่างเนี้ยแล้วนะคะเขาทำถูกต้องด้วยตัวของเขาเองก็แปะกาวได้เลย แปะลงไปนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นหมู ตรงนี้เป็นไก่ นะ แปะไป เมื่อเขาแปะเสร็จอย่างนี้แล้วนะคะก็แนะนำให้เขาดูได้นะคะว่าถ้าดูในแนวนี้นะดูในแนวนี้เป็นไง ครบไหม มีเป็ดมีแมวมีหมูมีไก่ถ้าดูในห้องนี้มีเป็ดมี แมวมีหมูมีไก่เหมือนกันนะคะคราวนี้พอได้แบบนี้แล้วก็จะง่ายขึ้นนะแนะนำให้เขาดูตามแนวตั้งได้เลยเพราะว่าถ้าดูตามแนวตั้งใช่ไหมคะเห็นไหมสองสองสองคอลัมน์เนี้ย ก็จะเหลือคอลัมน์ละ หนึ่งชนิด เด็กก็จะบอกได้นะคะมีแมวมีหมูมีไก่สิ่งที่ขาดหายไปก็คือ คืออะไรเอ่ยคือเป็ดใช่ไหมคะ คือเป็ดเอาเป็ดมา ถ้าเขาตอบได้ เด็กบางคนตอบได้ทั้งสองอันเลยนะคะ บางคนตอบได้ทีละอัน เด็กบางคนตอบได้เลยว่า อุ๊ย ที่จากการดูลักษณะที่แล้วนะคะ เขาจะตอบได้เหลือเป็ดกับแมว แล้วเป็ดอยู่ตรงไหน แมวอยู่ตรงไหน เด็กบางคนตอบได้อย่างนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเขาตอบได้ทีละช่องก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า ช่องนี้ก็คือขาดเป็ด ใส่เป็ดลงไป แล้วช่องถัดมานะคะ สมมติเขาตอบได้ทีละช่องเนาะ ช่องถัดมานะคะ ผู้ปกครองหรือคุณครูจะสอนเขาว่าให้ดูในห้องก็ได้นะคะ ให้ดูในห้อง ดูได้ หรือจะดูในแถวนี้นะ ในแนวตั้งนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งคำตอบมันต้องเป็นตัวเดียวกันถูกไหมคะ อันนี้มีหมูมีไก่มีเป็ด สิ่งที่ขาดหายไปก็คือ แมวใช่ไหมคะ ถ้าก็ดูด้านนี้ก็ยังคงเป็นแมวเห็นไหมคะ ตรวจสอบได้เลย ดูด้านนี้ก็ยังคงเป็นแมวนะคะ หรือว่าจะดูในห้องก็ยังคงเป็นแมวนะคะ แปะลงไป ภาพนี้ก็คือภาพแมวนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูในห้องนี้นะคะ ซึ่งถ้าดูในห้องเลยเนี่ยก็อาจจะตอบไม่ได้ แต่ถ้าบอกแนะนำให้เขาดูนะคะ ตรงนี้นะคะในแถวแนวนอน ในแถวแนวนอนก็ได้ หรือจะดูในแถวแนวตั้งก็ได้ ถ้าดูในแถวแนวนอน สมมุติเราจะดูในแถวแนวนอนใช่ไหมคะ ไหมมีหมู มีไก่ ขาดอะไรคะ ขาด ขาดอะไรคะ เป็ดกับแมวใช่ไหมคะ เป็ดกับแมวต้องมาแล้ว แต่จะอยู่ตรงไหนล่ะนะคะ เป็ดกับแมวจะอยู่ตรงไหนดี เป็ดกับแมวเรามาดูกัน แนะนำให้เขาดูข้างบนนะคะ ดูบน เติมข้างล่างดูข้างบนด้วย เป็ด สมมุติเอาเป็ดไว้ตรงนี้ เอาเป็นยังไงอะซ้ำใช่ไหม เพราะฉะนั้นเป็ดต้องอยู่ตรงนี้ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือแมว มันก็จะต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆนะคะ ถ้าเด็กบางคนนะก็อาจจะสลับ ถ้าเขาสลับแบบนี้นะคะ ในระยะแรกๆนี่ต้องดูใกล้ชิดหน่อยนะคะ ให้ทำความเข้าใจกับเขาดีๆนะคะ เป็ดอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ ซ้ำนะ เพราะมันก็จะมีแค่เป็ดหมูกับอีกอย่างหนึ่งจะกลายเป็นสามชนิด อันนี้ก็แมวไก่และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นแค่สามชนิด มันไม่เป็นสี่ชนิดนะคะ อ่า แนะนำเขา เมื่อเขาเข้าใจถูกต้องแล้วก็แปะกาวลงไปค่ะ แปะกาวลงไป ตรงนี้เป็นช่องของเป็ด ตรงนี้เป็นช่องของแมวนะคะ กติกาของซูโดกุมันจะอยู่เฉพาะที่ของมันเลย ไม่มีอะไรไปเติมแทนมันได้นะ เอาอย่างอื่นไปแปะแทนไม่ใช่ที่ของมันเมื่อไหร่ผิดเมื่อนั้นเลยนะคะ โอเค ได้แล้วแล้วก็จะเหลือสองช่องสุดท้ายนะ เด็กก็จะตอบได้แล้ว เพราะว่าอันนี้ครูป้าต่ายจะทำมาพอดีนะคะ เห็นไหมคะเหลือ หมูตัวหนึ่งหรือเหลือไก่ตัวหนึ่งเอาไปเติมตรงไหนดีนะถ้าเขาเข้าใจจริงๆเขาก็จะตอบได้ว่าหมูต้องอยู่ตรงนี้นะถามว่าเพราะอะไรถามก็ด้วยเพราะอะไรเพราะหมูอยู่ตรงนี้ไม่ได้ค่ะนะคะอยู่ไม่ได้เพราะอะไรล่ะถ้าอยู่ปุ๊บมันจะซ้ำกันเห็นไหมคะ อ่าทำให้มีสัตว์แค่หมูแมวเป็ดเพราะฉะนั้นหมูต้องอยู่ตรงนี้เพื่อให้แถวนี้ก็ครบสี่ชนิด ไก่ก็จะอยู่ตรงนี้เพื่อให้แถวนี้ก็ครบสี่ชนิดใช่ไหมคะ แปะกาวค่ะแปะกาวลงไป ตรงนี้ไก่ กับตรงนี้ หมูใช่ไหมคะ แปะให้เด็กๆทำเองเลยนะคะอันนี้ครูป้าต่ายสาธิตเฉยๆเวลาสอนให้เด็กทำเองนะคะทุกขั้นตอนเลยทั้งตัดแล้วก็ ทั้งทากาวแล้วก็ทั้งแปะรูปภาพลงไปนะคะเป็นไงเอ่ยเสร็จเรียบร้อย พาเด็กๆตรวจสอบนะคะตรวจสอบตาม แถวในแนวนอนทุกแถวเลยว่าครบสี่ชนิดต่างกันไหม ครบไหมเป็ดแมวไก่หมู หมูไก่เป็ดแมว แมวเป็ดหมูไก่แล้วก็ดูแนวตั้งนะคะ จะต้องมีครบทั้งสี่ชนิดโดยไม่ซ้ำกันนะคะแล้วก็ต้อง ดูในห้องด้วยดูในห้องด้วยนะคะเห็นไหมคะถ้าเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้ว นะคะเด็กๆก็จะภูมิใจเขาทำได้นะคะ คุณผู้ปกครองหรือว่าคุณครูที่จะ นำซูโดกุ อันนี้ไปใช้กับเด็กๆนะคะครูป้าต่ายเอาไว้ตรง หัวคลิปนะคะสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ เอาไปให้เด็กๆทำได้เลยนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย